สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับนิกกี้และฟิล์มนะจ๊ะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่บ้านแม่นิกกี้นะจ๊ะ วันนี้เป็นวันอะไรนะนิกกี้
Thanksgiving.
โอ้ Thanksgiving โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ระหว่างทางก็คือว่าใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วโอ้ยต้นนี้เป็นสีอะไรนะ สีเหลือง วันนี้รถก็เยอะอยู่นะ จะว่าบาป อันนี้ก็เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ border ไป USA นะจ๊ะ
ก็ใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะ ประมาณ 10 นาทีถึงบ้านแม่นิกกี้ แต่ระหว่างทางเราอาจจะแวะซื้อของหรือกินอะไรเนาะ วันนี้อยากกินอาหารเวียดนาม ใช่ไหมนิกกี้ นิกกี้ นิกกี้ไม่สนใจ ที่ไหนนะนิกกี้
Steveston Highway.
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างๆรถกัน เราอาจจะแบบเหมือนแวะซื้ออะไรนะ ซอสอะไรบางอย่างที่แม่นิกกี้สั่ง เราก็ได้แวะซื้อซอสอะไรบางอย่างที่แม่นิกกี้สั่งเนาะ คืออากาศเย็นมากเลยอะ กำลังตามล่าหาซอสกันอยู่ จะเจอไหมเนี่ย <laughs> ได้เวลาจ่ายตังค์นะจ๊ะ อันนี้คือเขาก็จะมีระบบแบบเหมือนสามารถทำได้ด้วยตัวเองเนาะ ไม่ต้องไปรอแคชเชียร์ให้เช็คให้ ซื้อของเสร็จแล้วก็จะไปหาแม่นิกกี้กัน ใช่ไหมนิกกี้ หลังจากนั้นเราก็จะกลับมากินอาหารเวียดนามนะจ๊ะ เมื่อกี้ไปคือเขายังไม่เปิด เหลือตั้ง 30 นาทีก็คือว่าไม่รอดีกว่า งั้นกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวค่อยมากินเนาะ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยดูสิ ดูแล้วไม่น่าใช่วัดไทย เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนอะ ดูสิ โห ใหญ่อยู่นะ ตอนนี้เราก็ได้ถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงเรียบร้อย ถึงบ้านแม่นิกกี้แล้วจ้า อะไรวะแดดมาอีกแล้ว คือบ้านแม่นิกกี้ติดถนนเลยจ้ะ นี่เราก็ได้ถึงแล้วนะจ๊ะ จะให้ชมบรรยากาศรอบๆบ้าน ไม่มีอะไรมากหรอก มีแค่นี้แหละ เป็นรูปภาพของแม่นิกกี้ เขาเป็นคนวาดเอง คือสวยมากเลย อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะจ๊ะ สำหรับกินวันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะจ๊ะ กำลังล้างอยู่นะจ๊ะ
She wanted to know if you eat the neck. No.
ใหญ่มาก
Where's my cheese
นี่ก็คือโฉมหน้าเสร็จแล้วกำลังจะเข้าอบกันนะจ๊ะ
They probably love this.
นี่ก็คือบรรยากาศนิกกี้กำลังทำความสะอาดนะจ๊ะ มีความเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ระหว่างรอแม่นิกกี้ทำอาหารนะจ๊ะ เราก็จะมาเดินชมรอบๆบ้านกัน คือว่าแม่นิกกี้เขาปลูกแบบเหมือนสวนต้นไม้อะ เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะว่ายังไง ระหว่างนั้นนิกกี้ก็ วางอาหาร ให้นกมากินว่างั้น ดูนิกกี้วางรอบเลย ตอนนี้เรากำลังรอนกมากินอยู่ อ้าวไปไหนแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะบินมากินอาหารตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวจะระหว่างรอเดี๋ยวจะลงไปดูสวนข้างล่างนะว่ามันเป็นอย่างไร ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปดูสวนของแม่นิกกี้กันนะจ๊ะ เป็นสวนที่ปลูกก่อนที่จะ summer เนาะ ตอนนี้คือ มันตายหมดแล้ว เอ้า ไหนกัญชา หายไปแล้ว เอ้า ต้นหายไปแล้ว มันจะน่าตาย อะไรนิกกี้ แตง <laughs>
I think carrot.
อ๋อ แครอท เล็กมาก ดู เราจะลองหยิบแครอทขึ้นมาหนึ่งอัน เอานี่เลย อันนี้อันใหญ่ อุ้ย น่ารัก <laughs>
<laughs>
โอเค นิกกี้ลองมา ลองมั่ง
Oh, big one.
โอเค show me โอ้ย นิกกี้ได้อันใหญ่อันนี้ <laughs> โอเค try
Smell good. We'll try it inside in the kitchen.
eat โอ้ก็คือว่าเดินตรงเนี้ยคือต้นไม้สวยอ่ะ โอ้ย น่าถ่ายรูปมากแกดู นิกกี้เขาก็ยังคงสำรวจอยู่ <laughs> มันเป็นยังไง มันจะไม่หลงเหลืออะไรแล้วนิกกี้ จบภารกิจเดินสำรวจแล้วก็ต้องเดินขึ้นกลับไปข้างบนกันนะจ๊ะ
คืออยู่
อยู่นานไม่ได้ อากาศเย็นมาก ทั้งก็มีแดดนะ แต่คือก็ยังเย็นอยู่อะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกไปหาอะไรกินก่อนเนาะรองท้อง นี่เรากำลังเดินทางไปกินอาหารนะจ๊ะ อาหารเวียดนาม เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ แล้วจ้า โฟ37ร้านนี้เลยอร่อยมาก เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีเมนูอะไรบ้าง คนเยอะมากเลย ก็จะมานั่งแล้วนะจ๊ะ มาดูว่าเมนูมีอะไรบ้างเอ่ย กลิ่นหอมมาก มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยดูสิ ฟิล์มก็ได้สั่งโฟเรียบร้อยแล้วจ้า มาดูกันว่าจานใหญ่มากเวอร์ คือว่าอร่อยมากด้วยจ้ะ รับรองไม่ผิดหวัง ก็เป็นปอเปี๊ยะนะจ๊ะ ที่เราได้มาเป็นเมนูแรก อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นเส้นเล็กเนาะ แล้วก็มีเนื้อ ตอนนี้เราก็ได้กินเสร็จแล้วนะจ๊ะ อุ้ยอิ่มมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแม่นิกกี้นะจ๊ะ นี่ดูสิต้นไม้ตรงนี้ที่คือสวยมากเลยอะ ระหว่างรอ ของกินเราก็มาเปิดดูวิดีโอของเรากันนะจ๊ะ <laughs> อุ้ยใครอะ โอ้ <laughs> หนุ่มฟิล์ม หนุ่มฟิล์มเอง
Mm.
Do you remember that?
Yep.
ชิ
See the turkey?
Dun, dun, dun.
ตอนนี้แม่นิกกี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน่ากินขนาดไหน อยู่ตรงนู้นเลย อันนี้ก็คืออะไรนิกกี้มันบดนะคะ นี่ก็คือเป็นไก่งวงที่เราบอกไปก็คือผัก ต่างๆนานา แล้วนิกกี้จะมาลองชิ้นใหญ่กันนะคะ โอเคนิกกี้กิน อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อันนี้ก็เราก็ได้กินเหลือกันแค่นี้แล้วนะจ๊ะ คืออิ่มมาก บอกเลยว่า อันไหนที่อร่อยที่สุดคือหนังจ้า คือแบบถ้าเกิดเป็นช่วงนี้แบบเหมือนมันนั้นแบบเนื้อมันเยอะเกินอะ ช่วงหนังอร่อยสุด ตอนนี้นิกกี้แอบมาลากไก่คนเดียว <laughs> ก็คือว่านิกกี้กินไม่พอ นิกกี้เขาต้องอร่อยอร่อย เสร็จแล้วก็มารับชมวิดีโอของตัวเอง
Yeah.
เขินมากเลย
You have to kind of hike through.
อีกแล้วจ้า ดูอีก แล้ว
Well, they got all these little trails going.
You bushwhacking?
So you just check.
กิจกรรมวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนหรือทำกิจกรรมอะไร ยังไงเจอกันนะคะ